ใครฟังก็อึ้ง คริสตี้ ภรรยาเอสกันตพงศ์เผยคำพูดคุณหมอ ที่เชื่อว่าปาฏิหาริย์มีจริง มีน้อยคนที่จะเป็นแบบเอส ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คริสตี้ คริสติน่า ภรรยาสาวคนสวยของพระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์ได้ไปออกรายการเที่ยงบันเทิงสด พร้อมทั้งเปิดใจผ่านรายการว่า ตอนนี้ถือว่าดีขึ้นมาก สามีอาการดีขึ้น พ้นขีดอันตราย แต่ยังคงต้องทำกายภาพบำบัดฟื้นฟูให้กลับมาเป็นปกติ และช่วงท้ายๆของการสัมภาษณ์ คริสตี้ได้เผยว่าที่เอสฟื้นขึ้นมา แน่นอนว่าการรักษาของคุณหมอและกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่อีกหนึ่งนั้นคือปาฏิหาริย์ที่มีจริง เพราะคุณหมอบอกว่ากรณีแบบนี้ที่ขาดออกซิเจนไปนาน และกลับมาฟื้นได้อีกครั้ง มีเพียงหนึ่งในสิบเท่านั้น ที่จะกลับมาได้ และเอสมีความแข็งแรงมาก ทางทีมงานขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับคุณเอสกันตพงศ์ให้แข็งแรงไวๆนะคะ